มึงจำไว้นะมึง มึงจำไว้นะมึงมึงนัดกันไว้มึงวางแผนดีกว่าเนี่ยเดี๋ยววันหลังเจอกู เจอเจอ
อีกแล้วเหรอ
เจอเจอนี่
ช็อตนี้นี่ทุกช่องต้องมานะโอ้โห เจอแน่เจอแน่วันนี้เดี๋ยวก่อนหาช้อนเตรียมเลยว่าโอ้โห อือหือ
หมดยัง
เคยชิมของตัวเองบ้างไหม
ไม่ชิมมันจะรู้เรื่องว่าไม่อร่อยไม่อร่อย
เออเอ้ามันคุณผู้ชมไม่เคยเห็นวันเนี้ยวันแรก
โอ๊ยไป
วันแรกเออเอาเอาหนึ่งคำ
คุณพี่
คุณพี่แต่เวลาให้คนอื่นเขากินนะไม่สงสารเขาหรอกหัวเราะความเชื่อมั่นมันอยู่ตรงนี้แหละจอยว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วคุณผู้ชมครับ วิวข้างหลังแบบนี้ วันนี้คุณผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ซอยลึกลับ ตรงรถไฟฟ้าสถานีรัชโยธินและแน่นอนเลยอยู่ที่นี่เราก็ต้องมากินรีจ๊อยโจ๊ะโจ๊ะค่ะเออคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกินบ่อยจังเลยเวลาช่องเพื่อนมาถ่ายอ่ะเพื่อนก็จะชวนเราเวลาเรามาถ่ายเราก็จะชวนเพื่อนเรามารีจอยบ่อยมากคุณผู้ชมจริงๆแล้วนี่เป็นคลิปที่สามของช่องเราเท่านั้นเองช่องเราก็ขาดความกระชุ่มกระชวยนะคุณผู้ชมครับเราก็ไม่มีผู้ชายมานานแล้วในช่องเราวันนี้เขามองก็เนี่ยเสียสละตัวเองเสาะแสวงหาผู้ชายมาให้คุณผู้ชมแล้วเป็นไรวันนี้ทำหน้าอย่างนั้นเป็นไร เป็นไรอ๋อ วันนี้เราก็เลยนี่ไงต้องปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญ แขกรับเชิญผู้ชายของเราถ่ายอยู่พ่อจะมายืนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้คือแขกรับเชิญ
คนไหนครับ
หนุ่มหล่อของเราวันนี้
ผัวมึงเปล่า
อะไร
ผัวมึงไหมผัวมึงหรือเปล่าผัวมึงเปล่า
เอามามา
ถูกไหมใช่ผัวไหมพูดตรงๆไปเลย
พี่ชาย
โอเครับ
พี่ชายพี่ชายเออ
ไม่ใช่ผัวมึงนะ
ไม่ใช่ผัว
โอเครู้เรื่องกัน
ไปตามก่อนเนี่ยคนรอโอ้โห เนี่ย ไม่ให้คิวก็เข้าตลอดเลยพ่อวันนี้เราก็อยู่กับพี่การค่ะ เออน่ารักเชียวน่ารักแหละน่ารักแหละน่ารักแหละฉันไม่ให้ ไอ จี หรอก ก่อนเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยใครอยากได้วาร์ปพี่การอ่ะ ก็จะต้องกดไลค์ให้ถึงหนึ่งหมื่น ถ้าไลค์คลิปนี้ไม่ถึงหมื่น จะไม่มีการปล่อยวาร์ปเกิดขึ้น แล้วใครเม้นวาร์ปเขามาก็จะลบออกให้หมด พวกเธอจะไม่มีวันได้วาร์ปผู้ชายคนนี้ถ้าพวกเธอไม่กดไลค์จนถึงหนึ่งหมื่น subscribe ไปเดี๋ยวไปทักทายพ่อกัน
ดูนะลูกไปกันอ่ะหนึ่งนะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเจอนี่
ช็อตนี้นี่ทุกช่องต้องมานะโอ้โห เจอแน่เจอแน่วันนี้เดี๋ยวก่อนหาช้อนเตรียมเลยขายดีไหมพ่อ
ดี
ช่องไหนก็ถ่ายอะช่วงเนี้ยเหนื่อยใช่ไหมช่วงนี้ขายดีเนาะ
เหนื่อย
ลงกันหลายช่องเลย
ทุกแทบหมดแล้วลูกหมดทุกช่องแล้ว
อืมนี่ครบทุกช่องแล้วนะ
ครบแล้ว
วันนี้ฝนตกหนักมากพ่อรู้ไหมทำไมฝนตกหนักขนาดนี้รบกวนกลัวฝนตกจอยปักตะไคร้ให้พี่หน่อย
ใช่ ไอ้ซอยน้ำท่วมเลยไอ้
ตอนเช้าไหนจอยบอกจอยโสดอ่ะ เออผัวห้าลูกสอง
แล้วทำไมพูดแล้วทำไมได้คิดไป
แต่พอหนูรู้ว่าจอยปักตะไคร้หนูก็เลยรีบไปแวะซื้อตะไคร้มาปักเองมันก็เลยหยุด
โอ้อย่าพูดเลยมึงมีผัวกี่คนแล้ว
<laughs> พ่อ
เออ
เราจะมาแกล้งกันอย่างนี้ไม่ได้สิ
มึงมีผัวกี่คนแล้ว
ไม่มี
อย่าพูดเลย
ชอบลูกเขยแบบไหนเอา
แล้วแต่เขาชอบใครก็เอาอย่าให้มองพ่อมัน
ถ้าเกิดลูกเขยเขาเข้ามาหวังจะขโมยสูตรส้มตำเราเราทำไงอะ
ได้ไม่เป็นไรไม่ห่วงครับไม่ห่วงไม่ห่วงครับ
ไม่หวงเหรอ อ๋อ
อันนี้จะจะเป็นลูกเขยเหรอฮะจะเป็นลูกเขยเหรอ
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งว่าโอ้โหใช้วันละกี่โลพริกที่เนี่ย อือหือ อือหือ จีบอะไรอันนี้จีบอะไรจีบอะไรเนี่ยกล้องดูจีบอะไรนี่จีบอะไรบอกพูดกับกล้องเฮ้ น้ำชา
หมดยัง
อันนี้อะไรพ่อ
จะพ่อได้รูปหล่อหน่อย
ถามหน่อยมีคนเขาฝากถามมา
ว่าไง
ตำส้มตำทุกวันอ่ะเคยชิมของตัวเองบ้างไหม
ไม่ชิมมันจะรู้เรื่องว่าไม่อร่อยไม่อร่อย
เออเอ้ามันคุณผู้ชมไม่เคยเห็นวันเนี้ยวันแรก
มึงเอาไป
วันแรก พ่อจะต้องได้ชิม
เจอแน่นายกูกูเจอ
อ่าเออ
มึงนัดกันมาแล้วนี่หว่า
เออ
มึงนัดกันมาแล้วนี่หว่า
หนูว่าอยากให้พ่อชิมจะได้รู้ว่าเออไม่ใช่ตำอย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อมึงนัดกันมาเนี่ย มึงเดี๋ยวกู
นัดอะไร
มึงนัดกันมาแกล้งกูนี่หว่าเฮ้ยวันนี้
ไม่ได้แกล้ง
มามามา
เออเอาเอาหนึ่งคำ ไง เป็นยังไง
มามึง
หนูมีตัวแทน พ่อเดี๋ยวผู้ชายหนี
อร่อยลูกอร่อย อร่อย
อ่าอ่าอ่า
ไปมึงนัดแกล้งกันกูดิวะนี่โอ้มึงเออกู
หูอื้อ พ่อบอกหูอื้อไม่คิดเลย ว่าเวลาคนอื่นมาจะอื้อขนาดไหนหูอ่ะ อ้าว หน้าแดงแล้ว
มึงจะมานะมึงมึงจะมานะมึงมึงนัดกันไว้มึงวางแผนดีกว่าเนี่ย
หนูไม่รู้
มึง มึงมึงจะพูดมาก่อนเพื่อนมึงนัดมึงมึงมาแกล้งโอเคเดี๋ยวจำได้เดี๋ยววันหลังเจอกู เจอเจอ
แฟนคลับ น้องรีจอยเขาก็ฝากมาถาม ขายทุกวันเคยชิมหรือเปล่า ส้มตำตัวเองอ่ะ มันจะตำแบบพริกอย่างเงี้ยแล้วตัวเองกินของตัวเองไหมเขาถากมาถาม มันความเชื่อมั่นมันอยู่ตรงนี้แหละจอยว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยอ่ะ ถ้าเราไม่กินตอนเนี้ยทุกคนจะไม่มีใครเชื่อในแบรนด์รีจ๊อยส์โจ๊ะๆแล้ว
คุณพี่
คุณพี่แต่เวลาให้คนอื่นเขากินนะไม่สงสารเขาหรอกหัวเราะลูกค้ายืนดูกันอยู่ตรงนี้ มันจะกินได้กินไม่ได้มันเราต้องกินให้เขาดูก่อน
นายพี่นาย
อ้าวลองลอง เออ เป็นไงเลิศวันนี้เราได้แก้แค้นเราปังไม่ไหวเป็นไงเลิศหน้าแดงไปหมด รู้แล้วเนาะว่าจริงๆไม่เผ็ดก็ขายได้บ้างก็ได้ นึกออกไหมเออจริงๆไม่เผ็ดเราก็ขายบ้างก็ได้ ไหมล่ะเนาะเออ คุณผู้ชมครับอาหารมาถึงแล้วก็ ไม่ได้สั่งอะไรเลยนะก็เป็นลักษณะของการจัดมาให้แต่จ่ายเต็มเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มีเมนูประจำนะเป็นเมนูไก่ย่างไก่ย่างนี่ต้องกินนะมารีจ๊อยคอหมูย่างเนื้อย่างแล้วก็เรามีขอบคุณค่ะเรายังมีนี่ ชื่ออะไรนะ
คอมเบิร์
อ๋อ อยู่กับผู้ชายเราจะความจำสั้นจะจำอะไรไม่ค่อยได้
ใช่ปะ
แล้วก็มีเป็นยำหอยนางรมนะครับคุณผู้ชมวันนี้เขาโรยหอมเจียวมาจนแบบดูไม่ออกเลยมันจะอาจจะต้องคุยๆหน่อยเรามีเหลา ทะเลรวมแล้วก็อันเนี้ย พอตั้งชื่อว่าเฉลิมศรีฟิลเหลาคอหมูย่างนะเออไม่เคยกินเหมือนกันแนะนำสมาชิกใหม่ของเราก่อนนี่คือพี่การนะคะ นี่เขาเป็นนักดนตรีนะคุณผู้ชมเออเล่นระนาดเอกอยู่เนาะ
เล่นดนตรีไทยเล่นกีตาร์ครับกีตาร์
อ๋อ เล่าให้ฟังเว้ยขำมากเลย วันนั้นแอมมี่กิติยาแฮปปี้ชวนเขามากับกระจังอ่ะไปคลาสเสร็จเป็นเดือนแล้วอยู่กันโต๊ะกลางๆอ่ะเราก็ดูไกลๆบนเวทีคุยกับกระจัง มือกีตาร์หล่อมาก พอเขาเลิกเล่นกันอ่ะกระจังก็ไปแบบเหมือนไปขอไอจีให้เธอเธอเพื่อนเราชอบ ขอไอจีหน่อย
แล้วไงต่อ
ใช่ไหม
แล้วไงต่อ <laughs>
แล้วพี่การก็บอกว่า มีอยู่แล้ว
คือเราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
หลายรอบด้วย
เออ
แต่จำไม่ได้
เออมองมีไอจีแล้วด้วยคุณผู้ชมเพราะเคยทักไอเล็กไปแล้วด้วย แต่เขาก็จำไม่ได้
ใช่
โป๊ะเลย ไม่คือตัวจริงเขาเท่มากเวลาเล่นกีตาร์ คือเท่มากเราก็เลยแบบจำไม่ได้บางทีแบบภาพนิ่งมันมันเท่สู้ตัวจริงไม่ได้อย่างเงี้ย แต่โป๊มากเลยอ่ะนี่คือเป็นเหตุการณ์ที่โป๊สุดในชีวิตหลังจากวันนั้นก็จะติดผู้ชายคุณผู้ชมเนี่ยดู story เขามาก็จะเห็นอยู่คัดเสร็จบ้างอยู่ไอนุบ้างคุณผู้ชายเล่นที่ไหนเราก็จะตามไปดูนะ เป็นลักษณะของเราอยู่แล้วลักษณะเด่น
เมื่อคืนก็เจอกัน
บังเอิญ
บังเอิญเจอกันบังเอิญ
บังเอิญ ไม่รู้เลยนะว่าพี่การจะไปเล่นอ่ะ
อ๋อ หมูนุ่มมากเลยนะ
ต้องเหรอ
อ่านุ่มมาก
ต้องอยากกินพวกร้านส้มตำที่มันมีคอหมูย่างมา ร้านนี้ติด top top เลยนะเรื่องคอหมูย่างอร่อย หมักดี เราเรากินทีละสองชิ้นนี้ได้เลยเนาะ
ได้คุณคำใหญ่ๆชอบ จะลองไก่ย่าง
ไก่ย่างอร่อยมากไก่ย่างเนี่ยเป็นแบบหนึ่งในดวงใจบรรดายูทูบเบอร์ที่มากินเลยใช้มือได้เลยนะ เขาว่าเป็นคนกระแดะ แบบไม่ค่อยใช้มือกินไก่สำหรับคนที่จะพยายามหาลิงก์หาแบบ หาวาร์ปแล้วก็แบบ ตามไปแอลอะบอกเลยว่า คุณจะเป็นหนึ่งในคนอีกนับล้านอะ
โอ้โห
นับล้านเขาเห็นเล่นดนตรีอยู่ประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนาะ
ใช่
แล้วก็ลงมาแจกไลน์แจกอะไรเงี้ยอีกประมาณสองชั่วโมงนะ กว่าจะได้กลับอะ
เกินไป
ดูหิวนะ
ไม่ไหวแล้ว
อ่าเอาจริงคุณผู้ชมวันนี้มาเลยนะ ตั้งใจมาแก้แค้นอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขามาเห็นแบบมากี่รอบก็เอาพริกยัดปากมากี่รอบก็เอาพริกยัดปากคนก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะว่าพ่อเคยชิมของตัวเองบ้างไหม น้องจอยเคยกินแบบส้มตำที่พ่อตำไหมอะไรเงี้ย ก็จะเห็นเลยว่าพ่อหน้าแดงแจ๋เลย
เพราะว่ากินพริก
โกรธ วันนี้ฝนตกแบบตกหนักจริงคุณผู้ชมครับ รถก็ติดมาก แต่ว่าต้องกลับไปรับผู้ชายเรื่องเนี้ยต่อให้มันสุดล่าฟ้าเขียวอะไรยังไงเราก็ คือต้องไปอ่ะ
หลงทางไหม
ไม่หลงเลย
แล้วเรา
หลงเธออย่างเดียว
นี่
มันทงมาอย่างเงี้ยวะ <laughs> ลองท้องแล้วใช่ไหม อยากให้ชิมอันนี้ยำหอยนางรม
เราต้องตักคำใหญ่
มันพริกจะเยอะนะ ไหวหรอ กินพริกเก่งเนาะ อร่อยไหม
ๆอืม เนี่ย
หอมเจียว
หอมเจียวแล้วหอยก็ไม่ไม่เล็กนะ
หอยใหญ่ๆชอบ
<laughs> ชอบเลย
ยิ้มเลิกลักเลิกลักกันเราอ่ะ อืม อันนี้มันจะเป็น feel เปรี้ยวหวาน ข้าวเม่าก็เลยชอบข้าวเม่ากินเปรี้ยวหวานแต่เราเขาจะเป็นแบบแนวแบบ เปรี้ยวเค็ม
เออนี่เหรอ
เออพวกเนี้ยเป็นแนวส้มตำปลาร้า
ไหนลองชิม
เอาลงไปกัน มีอะไรบ้าง
เป็นไงบ้าง
เรื่องเป็นลูกชิ้นเลย
จริงเหรออันนี้ชื่อเฉลิมศรี ก็คือเป็นเหลา คอหมูย่างเนาะ
ต้องลองอันนี้
กินพริกเก่งอ่ะ อ๋อ
อืม เพิ่งเคยกินแบบ คอหมูย่างที่ปลาร้าอะ
อ่า
มันเป็นรสชาติใหม่
จริงเหรอ
ลอง
พูดซะอยากลองเลยอยากลองนั้นแต่โหเห็นพริกแล้วก็ เหลิมหลี อืม อืมใช่ มันเปรี้ยวๆแล้วมีปลาร้าเนาะ
ใช่มันเป็นรสชาติรสชาติใหม่
อืม
ดีนะ
อืม แล้วอันนี้เขาเคยกิน
ต้องลองอันเนี้ย
ใครมากินสั่งว่าเหลาคอหมูย่างหรือว่าเหลิมเฉลิมศรี อร่อยคือนั่งกินกันอยู่อ่ะ อยู่ๆก็เอา
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองมาแล้วปลาแดกเป็นตัวเลยอ่ะ
เออ เออปลาแดกบอง
แต่เมื่อกี้แบบพี่การจิ้มไปแล้วอ่ะอร่อยหรอ
ลองดู ลองดูลองนี่เดี๋ยวเราแป๊บนึงรอไก่ก่อน
จริงหรอ
จำไปเลยเดี๋ยวไก่ย่างจำเล็กๆเฮ้ยเอาสิ ติมาเลยลูกบอกมาเลย
อร่อยจริงอ่ะ
ใช่
อืม มีตะไคร้มีกระชายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจับใหม่ลูกจับคนเดียวใหม่จับเยอะๆลูกจับมาตรงนี้เออ เออคุยด้วยอืม อืม เป็นไงลูก
อือฮะ
กินกับกินไก่ย่างนะ
มีขายไหม
ไม่มี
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 คนมาไม่กินไม่ได้
โคตรนึกอยาก
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้เป็นลาบเป็ดที่ไม่มีขายเหมือนเขาทำกันเองวันนี้ ดูผู้ชายกินก็อิ่มนะมีความสุข เฮ้ยเขามาเพิ่งสังเกตเล็บเนาะ เล็บเราทำเหมือนปิ๊กเลยเนาะ
เออลองตัด
ตัดเป็นปิ๊กเลยอะ ซุปเปอร์ตีนไก่ เขาบอกว่าเป็นเมนู signature เหมือนกันแต่เขาเมาอ่ะซดแต่น้ำตลอดเลยเพราะเขาเมาไม่กินตีนไก่
เดี๋ยวเรากินเอง
อืม ลองสิพี่การ
เอาอันไหนดี
แล้วแต่เลย เป็นไง
ละลายในปาก
ละลายในปากเลยเหรอ พูดเหมือน นบรักเลยอ่ะคือคนที่เขากินเนี่ยเขาบอกอร่อยมาก
ไม่บางที่มันจะแบบว่า หนังมันจะเหนียว
อ่า
แล้วมันจะแบบลองดูไหม
หมายถึงว่าตีนไก่เหรอ
ใช่ตีนไก่ <laughs>
อ๋อ ตอนแรกจะชวนพี่การมาถ่ายนานแล้วแต่ว่า เขิน เขินไม่ได้เขินไม่กล้าชวนนะ เวลาเจอตัวจริงอ่ะเขินเขาไม่กล้าพูดว่าจะแบบ อะไร เงี้ยเพราะเราแบบ เป็นผู้หญิงขี้อายอยู่แล้วด้วยในพื้นฐานนะ ทำไมเรายิ้มอย่างนั้นนะ
ไม่คือปกติอาจจะขี้อายแต่ถ้าเมาขึ้นมาหน่อย เขาเมา
เขาเมาเหรอ จริงเหรอ
<laughs>
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แปลว่าเมาแล้วแรดนั่นเอง
เพราะว่าเราอยู่บนเวทีเราเห็นหมด
อ้าว
ใช่
จริงเหรอ
จริง
แล้วเขามาทำอะไรอ่ะ
เอาวันไหนดี
นี่
<laughs>
เอออร่อยว่ะ
เนี่ยเนี่ยติดใจอันนี้มาก
เออ
ชอบ
อุ๊ย ซุปเปอร์พ่ออร่อยว่ะ
เอา
ขนาดเรารู้จักกันมาสักพักเรายังเขินเธออยู่เลยอ่ะ อุ้ยผู้ชายแกะไก่ให้อ่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกระดูกด้วยนะ
ใช่มันก็ จะแกะง่ายเห็นไหม
อ่าใช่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  หมูอร่อยมากเลยนี่เป็นไก่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินเลยนะเนี่ย พ่อมองหนูอย่างเงี้ยพ่อมองอย่างเงี้ยคือสายตาเงี้ยต้องการอะไร
อวดเลยใครมาปุ๊บกูอวดมาเลยมันแจ้งพ่อเลยกูจะเอาให้ยำก็ แล้วแล้วไอ้ไอ้จ้อยพี่ก็มามาห้ามรับเด็ดขาดกูบอกเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวหนูใช้ชื่อกระจังจองแทน พ่อบอกว่าเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีมีการ ย้ายถิ่นฐานไปที่ที่มัน เอ่อกว้างกว่าเดิม สะดวกกว่าเดิมแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม ใช่ไหมพ่อ วันนี้หนูก็ส่งเลขามาช่วยรับออเดอร์ตั้งหลายชั่วโมงวันนี้ออยลี่มาถึงก่อนนานออยลี่ก็เป็นลูกมือน้องจอยนะคะรับออเดอร์ คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนะครับราคา base อยู่ประมาณร้อยบาทนะยำหอยนางรมที่มันเยอะๆร้อยเดียวนะพี่การ คือร้านนี้เป็นร้านที่ราคาไม่แพง ไม่กี่ร้านที่เขามองเห็นว่าเขาไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาตอนดังไม่ยอมขึ้นราคาพ่อบอกว่าแบบ feel ขึ้นราคาแล้วแบบสงสารลูกค้าอะไรนะ สรุปอร่อยไหมฮะรีจอย
อร่อยมาก
วันนี้ถือว่าพี่การตามใจเขามาแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะพาไปกินวากิวบ้างนะ
ก็มาตามใจก่อน
เออ
เออ
ว่าแล้วคือเพื่อนเขาบอกกระซิบหมดว่าเด็กมันเยอะมากเด็กเยอะหญิงเยอะ
คัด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 
คัดคัดคัด
<laughs> ไปฟังใครมา
เยอะเลยหลายคน พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่มีเสียงแตกเลยอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้คือจริงๆก็แวะมาทักทายพ่อแหละอยากจะดูว่าสภาพพ่อก่อนที่จะย้ายร้านเป็นยังไงเพราะว่าน้องจอยก็เรียบๆเคียงๆมาบอกว่า เดี๋ยวจะพยายามหาร้านที่ร้านใหม่ให้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยมันไม่สะดวกละพอมันขายดีมากๆมันเหมือนคับแคบไปประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็เลยมาดูเผื่อเนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในที่นี่ แล้วคลิปหน้าเราอาจจะไม่ได้ได้ไปถ่ายที่ใหม่ของรีจอยเลยไม่ว่าร้านจะเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรยังไงพี่การก็จะอยู่ตรงนี้เสมอเลย
นี่เขาแฟนคลับมึงแล้วติวตามบ่อยด้วยไปไปนู่นเลย
มาสิคะมาสิคะมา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 เออถ่ายรูปเหรอลูก ถ่ายรูปพี่หรือถ่ายรูปผู้ชาย
ถ่ายรูปผู้ชายวันนั้นได้ไหมคะที่แบบมากินด้วยกันวันนั้นน่ะ
อ่าเออปั่นเก่ง
สิงคโปร์เรียนใช่ไหมวันนี้มาเจอพี่ข้าวเม่าค่ะอยากจะบอกพี่ข้าวเม่าว่าหนูติดตามทุกคลิปเลยค่ะโดยเฉพาะคลิปที่มีผู้ชายนะคะ
พี่ก็ยินดีกับทิฟฟานี่ปี สองพันห้าสิบ ด้วย ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมอยากจะแอบบอกตอนแรกจะปิดคลิปแล้วก็เลยจะบอกว่าคนที่เจอแล้วจำได้และแบบอยากจะเข้ามาทักทักได้เลยนะวันนั้นไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเหมือนกับเขามีงานไลน์แมนพอดีเด็กวิ่งเข้ามาแบบทักเยอะมากเลยแบบกรี๊ดกราดเรารู้สึกดีมากเพราะเรารู้สึกว่าอ๋อเราก็ดังเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยแกล้งกันสนุกสนานเนาะจอยเนาะไม่โกรธกันนะลูกเนาะจอยเนาะเออ
เจอะเจอะเห็นไหมเจอะแฟนคลับ ครับนี่เป็นข่าวพี่เขาเมามาเหรอไอ้จอยใส่ลงเฟซ
พ่อนี่ดังกว่าดาราแล้วนะ
ไม่มีเงิน
ดังแต่ทำไมนะ
ไม่มีเงิน
แล้วทำไมมันไม่มีเงินเอาไปไหนหมด
ไอ้จอยยึดหมด
สำหรับวันนี้ประมาณนี้ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย